ชีขาวมาสมัครนะ
สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเอาเหมือนเดิมแล้วครับมื้อนี้พระอาจารย์เสือแล้วครับ มาให้โอวาทมายามหม่องอยู่นมัสการ
ไปนั่งข้างล่างกับหลวงพ่อแล้วได้นั่งข้างคืน
เดิน เดิน คนละที่
เป็นที่
ไม่เป็นไร
เนี่ย
คืนๆนี่
คนละที่คนละที่ไม่เป็นเรา
ถือจังหวะพอดีพี่น้องเอ้ยลงรถบ่ทันได้จอดดับเครื่องเลยนะครับพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เพิ่นเดินทางมาโดยไม่ได้นัดหมาย
จะไปกรุงเทพเนี่ย
จ้ะ
บอกเสี่ยนนท์อยู่ถ้าไปสมุทรสาครน่ะเราก็อยู่สมุทรสาคร
อ๋อ
วัดโกกรากวัดกำพร้าวัดตึกวัดช่องลมวัดบางยะแพรก
อันนี้ก็จะไปวัดโกกาก
โกกรากเสาใหญ่เสาโบสถ์ใหญ่อยู่กลางน้ำกลางน้ำเสาโบสถ์ใหญ่สูงมากเลยแหละ
อยากไปแต่หลายปีแล้วเลยแต่บ่มี
หลวงพ่อกลับวัดโกกรากพระใส่แว่นตา
โกกลางนี่ยังบ่ไปแสดงเที่ย
อืม
ได้ไปเพียง
ยังครับยังมีแต่ฝัน
เราเคยอยู่ที่นั่นแหละ11 ปีวัดโกกราก
สาธุ
อยู่กับอเนกทัพสุวรรณ
อ๋อ
แกเป็นสสบ้านใหญ่ครับ
จ้ะเคยได้ยินชื่อเคยได้ยินชื่อ
สมัย 2511 12 13 14 15อยู่11 ปีอยู่ที่นั่น
โอ้
แล้วหลานชายกับน้องชายเขามาบวชอาทิตย์ทัพสุวรรณกับโอ๊ตทัพสุวรรณมาอยู่ด้วยกับเรา
อืม
มาบวชอยู่ด้วย6 ปีสมุทรสาครมีแต่อาหารทะเลเหม็นเหม็นหอยเนี่ยเพราะว่าหอยเขาทิ้งเปลือกหอยกาบหอยเหม็นจริง
<laughs> เยแถวแถวนั้น อ๋อ
น้ำมันลงน้ำขึ้นน้ำลงรู้จักทะเลไหมน่ะ
มีแต่ได้ยินแต่ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ทะเลเวลาน้ำมันขึ้นมันขึ้นเป็นเวลาเป็นยามนะที่ถามเนี่ยบางทีขึ้น6
ครับ
ทุ่มขึ้นเป็นค่ำ
อืม ข้างมีข้าง
6 โมงเป็นค่ำเป็นค่ำเป็นค่ำสมมติ15
ขึ้นข้างแรงอีก
ค่ำน้ำก็จะขึ้นตี 1ตี 2น้ำจะขึ้นแล้วแหละเวลามันลงก็แห้งเลยแห้งแล้วเรือไปไหนก็ไม่ได้เกยตื้นอยู่ที่นั่น
อืม เอาแล้วมันเกี่ยวหยังกันเนี่ย
เอ้าก็ขึ้น
เดือนความเดือนหงายเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับน้ำทะเล
มันขึ้นไปค่ำไงน้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำขึ้นแรมมันน้ำก็ลงลดลง
อืม
ไปถามก็ดูคนที่ทะเล
เป็นเรื่องแปลกเนาะ
แล้วไอเราก็มันไทยก็ไม่ค่อยอีสานก็ไม่ได้ครึ่งครึ่งเขาเอามาดักปลาเนี่ยอะไร
เออดักปลาถ้าบ้านเขาเอิ้นมองเนาะเอิ้นด่าง
แต่
แยงนี่แหล้ว
นะ
สมุทร
แยงนี่แหล้ว <laughs> เออ
แล้วแต่ที่บ้านเฮาทั้งนี้เอิ้นด่าง
เออ
แต่สมุทรสงครามเขาเรียกโพงพาง
ส่วนทั้งเอิ้น พงพางก็พอจับศัพท์ได้
โพงพางเพราะว่ามันเป็นเสาสองหลักเสร็จแล้วก็จะอวนนั่นแหละอวนเนี่ยแต่เขาเรียกโพงพางเขาจะเอาตะเกียงวางไว้สองหลักเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันจะมีตัวกุ้งตัวกั้งตัวปลาตัวอะไรต่างๆจะติดอยู่นั่นน่ะติดอยู่ในโพงพาง
อื ม
นู่นตูดอวนยาวไปนู่นน่ะเป็น10 10 20 เมตร
ครับ
เขาเรียกโพงพาง
ต้องใช้เรือลากไหม
ไม่ต้องเขากางเอาไว้ไงถ้าเห็นเสาไม้ไผ่ที่อยู่กลางคลองนั่นแหละโพงพางเขาเอาไว้ดักที่บอกเมื่อกี้อะไรนะมอง
ครับ จ้ะ มองบ้านเราเรียกมองเรียกแยง
แยงนั่นแหละแต่ที่นั่นเขาเรียกโพงพาง
แยงด่างมอง
มันเหมือนจอมมาแหละจอมแต่เขาทางเอาไว้ไงทางให้ติดดินแล้วก็ทางข้างล่างข้างบนแล้วปลามันเข้าขยะด้วยถึงเวลา
อ๋อ ข้างล่าง บ้านเราเอิ้นอะไรเนี่ยนะถ้าน้ำไหลก็เป็นตรง
ใช่
บ้านเราเอิ้นตรง
แล้วน้ำแยกกันด้วยน้ำมันจะมีแยกกัน
ไซโอโลใช่ไหม
สมุทรสาคร
จ้ะ
อัมพวาไก่ท่าเสากาหลงออกสมุทรสงครามมันจะไปเชื่อมกันระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็ม
จะลงทะเลตรง
ช่วงระหว่างกาหลงกาหลงกาหลงวัดหลวงพ่อสุดกาหลงช่วงแม่กลอง นี่วิ่งเรือนะถึงจะเห็นว่าน้ำมันเชื่อมระหว่างน้ำจืดน้ำเค็มมันจะแทรกๆกันอยู่ตรงนั้น
เอาผู้เดียวเป็นผู้รถไปตุ้ย
ไอ้แป๋ว
ขับเองน่ะ
ครับ
ว้า
หัวหลากเลยครับเปลี่ยนเนาะ
รถเขาผ่อนโคราชคุณ
เพราะนั้นถ้า เดี๋ยวไปก็นำแกลงทะเลเลยตรงนั้นแหละติดทะเลมีเรือหลวงอยู่จอดอยู่ใกล้วัด
เขาไม่เข้าง่ายหรอก
ไม่อ่ะ
ไป
กว่าจะถึงก็ประมาณ6 โมงทุ่ม
ตอนนี้กรุงเทพ บอกถึงน้องอุ๋งอิงถึงนั่นแหละ4 โมง
สี่โมง
4 โมงครึ่ง
แต่มันยังร้อน
สี่โมงครึ่ง
พ่อโจ
อยู่นะ
ว่าให้เข้างาน 4 โมง
โอ้ร้อนมากที่นั่นร้อนเหนียวตัวเหงื่อออกเหนียว
ร้อนอยู่นะ 4 โมง น้ำร้อนเหมือนวัดบางเก้งเลย
ไม่ มันก็ไม่นั่นแต่วันที่นั่นทะเลมันเหงื่อมันจะเหนียวเหนียวตัว
มันเหนียวตัวครับ
อาบน้ำวัดบางเก้งอาบน้ำ
แล้วคนอยู่ทะเลในตัวดำเมื่อมหัวแดง
ครับ
น้ำทะเลมันเค็ม
โดยธรรมชาติเลย
นี่เราวัด เดี๋ยวนนท์ฟังเมื่อกี้ว่าเราไปอยู่ที่นั่นเอาเรือขึ้นที่วัดพันท้ายนรสิงห์
อืม
เพราะเรือเรามันไปเกยแห้งเกยแห้งคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองประมง เขาเรียกคลองนะคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองประมงแต่ทุกวันเนี่ย กินหมดทุกอย่างเมื่อก่อนปูเขาไม่กินน่ะปูตัวเล็กๆไม่ใช่
พัดออก เออพัด
นะเรือมันวิ่งแล้วปลามันจะขึ้นเพราะว่าเรือมันแถกน้ำไงปลามันจะวิ่งแพร่ลงไปดูก่อนถึงจะเข้าใจว่าตอนเรือเราวิ่งไปเงี้ยนะ น้ำมันจะเออขึ้นไหมล่ะเออขึ้นในคลองอะนะพอเรือเราเลยไปปั๊บน้ำก็จะลงฮวบแล้วปลามันก็จะ
ลงมากับน้ำ
ลงมากับน้ำที่มันถูกเรือแถกขึ้นไปอยู่บนฝั่งอ่ะ แต่ตอนนี้ธรรมชาติตรงนั้นหาไม่มีแล้ว มันจะมีต้นโกงกาง
ปลามัน
ต้นโกงกางต้นอะไรไม่รู้ที่มันอยู่ไอ้ฝั่งที่เขาทำบางกุ้งอะนะ มีวัด วัดหลวงพ่อขำนี่น่าจะเป็นวัดโคกขามสภ.โคกขาม หลวงพ่อขำหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยที่เราไปศึกษาเรียนตำราอยู่ด้วยตอนนั้นนะมีหลวงพ่อสุดกาหลงหลวงพ่อขำ
อ่า
วัดปากคลองห้าปากคลองห้า
กี่ปีแล้ว
โอ้
ไม่ย้อนหลัง
มัน 40-50 ปีนะพ.ศ.
พ.ศ. 11ติใช่ป่ะ
11ตัวนะ
พ.ศ. 11แม่นแล้วว่าไหม
11 ปีที่อยู่นั่นแต่ย้อนหลังก็คือตั้งแต่พ.ศ.
เออ
11 ที่
แต่ตัว 11เราไปอยู่กับป้า
แม่น
ป้าอยู่หน้าวัดปีดารามหน้าโรงเรียนในร้อยสามพรานเราไปอยู่กับป้า เข้าไปเล่นตะกร้อเล่นฟุตบอล
ตอนนี้ คนละอย่างแล้วมั้งถ้ากลับไปแล้วหลงแล้ว
คนละอย่าง ไม่หลง
ก็มีเขาโครงเดิม
ชีวิตอยู่บนรถทุกวันเนี่ยถามเตียนนท์เราอยู่ตรงไหนจะส่งพิกัดบอกไหม อาทิตย์หนึ่งเข้ากรุงเทพ10ไม่ต่ำกว่า10รอบ
มื้อนี้บุญวาสนา
เออวานนี้อยู่กรุงเทพ
ลงรถมาอีกแล้วหาดิ หลวงปู่กำลังสิกลับพี่น้องหลวงปู่กำลังสิกลับถนนกับ
วันนั้น ถ้าไปวัด
หลวงปู่มาหลวงปู่มา
เฝ้ารถก็บ่เอาเข้าบอกว่าติ
ไอ้สิ เคาะหัวให้แล้วมานแล้วเขาหยุดมานแล้วมื้อนี้
หมาน
เออ
ให้แข็งแรงให้เป็น
เพราะว่าหลวงปู่เคาะหัวให้แล้ว
ได้ของดีพร้อมมาติ
เป็นกระบอกเสียงให้กับน้องๆ
ได้ของดีพอ
ไปเราไปทั้งพุ่นเนาะแล้วก็ไปวัดหลวงปู่จือเนาะแล้วก็พานไปแล้วก็ไปเห็นไอ้ที่ไอ้คิ้วแล้วก็ ไปลอยให้ตังร้านเรื่อย
วันนั้นจะไป
ดังดีว่าเครื่องเสียงคนอร่อยได้ให้กันเครื่องเสียง
ก็ดังระดับหนึ่งเพราะเครื่องขับยังขับแรงไม่ถึงนนท์
ไปนี่ที่ไป
ยังขาดอยู่นะ
เข้าตู้มันไปแรงมันวัดมันขับไม่ได้
ใช้ power วัดเหรอ
ที่ได้หาเพราะ
อ่า
เมียนเขาเออของวัดอยู่
ตู้น่ะดีแต่แรงขับยังไม่ได้ขับ
ที่แบบพระเวอร์ช่อช่างไป
ขอบูชาของเขาสร้างไว้ใช้
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในโบสถ์
ซื้อเขาเลย
เวลาเทศน์เนี่ยเสียงข้างนอกมันไม่ได้เข้าผมไปติดอันติดน้ำผนังเห็นป่ะ
ติดเล็ก
ติดอันน้อยๆน้อยๆชัดเจน
ต้องไปว่าซับเสียงนะเพราะว่าข้างในถ้าเราใช้เสียงใหญ่มันเทศไม่รู้เรื่องเนาะ
ครับ
มันต้องใช้ซับ
ก็อยู่ข้างนอกตัวนอก
มันต้องใช้ซับเสียงที่
นี่ตู้ท่อนี่
ตัวดีอ่ะ
มัน
ตู้ท่อเนี่ยแล้วหลายๆแบบในห้างเห็นป่ะ
ให้มันไม่ต้องกังวาน
นั่นน่ะ
แล้วจะไปเอา
บอกเราไว้แล้วโชคมานี่ โชคบ่โชคบ่โชคประมาณกันนี่แหละเทศในพรรษานี่ต้องมีตู้นี้
คือเก่า ต้องมีตู้ใส่เรียบร้อย
แม่น
ตู้มี
เพราะว่าผมไปเห็นปัญหาแล้วผมไปทอดกฐินมื้อนั้น
เห็น
ไม่
เว้าบ่รู้เรื่องเลย
ถ้าศาลาหลังใหญ่น่ะมันเสียงมันก้องนะว่างั้น
ไม่ ตู้มีตอนนี้ไม่รู้เขาจะให้ไหม
เห็นแล้ว
เนี่ยเห็นอยู่หลังๆ <laughs> ตู้มี
เอาตู้นี้มีเหรอของเราเหลือไปไม่มี
ก็ตู้ของวงนี่แหละเต็มไปเนี่ยเอาไปเลย
บ่มี <laughs> เอารถ
อ๋อเขาซื้อมาใหม่แล้วเอาชุดนี้ให้เลย
ไม่ เห็นเขาทำเป็นทำหล่นกลางถนนเกลื่อน
<laughs>
<laughs> ตู้มีนะ
เอ
เอ้อ
ย
แต่รุ่น
เขาเอาไปทิ้งกลางถนนเนี่ย
<laughs> มันเยอะแยะไปหมดเลย
เสียก็เอาไปทิ้ง
ไม่ว่า
เนาะ
จะเทอยู่แต่ว่ามัน
ตู้ดีๆทำไมเอาไปทิ้ง
ลองเทดูว่ามัน
<laughs>
ไม่
เปลี่ยนไหม แต่ก็โชคดีนะไม่มีใครเป็นอะไรเลย
ตอน ก็ตอนแรกเขาอาจจะไม่เข้าใจ
ดีเด้อ
จ้ะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะ
อ๋อ
แล้วบอกเอาตู้ลำโพงมาแต่พอเขาถวายตู้ลำโพงแล้วเกิดเหตุมันก็เบา
อืม อืม
เนาะ
ดีเด้อบ่เป็นอิหยังหลายดิ
เข้าใจยัง
สาธุวันนั้น
คือไม่เสียชีวิตไงแต่ตอนแรก
เห็นพ่อแต้มบอกว่าจะตู้ไปถวาย
ใช่เพราะว่าเรารู้ว่าเหตุมันจะเกิดเพราะตู้
เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยว่า
มันไม่แปลกหรอก
รถทั้งคันรถทั้งคัน คนไม่เก็บสักคน
ไม่เป็นไร
ไม่
เบาเบา
พลิกคว่ำอยู่กลางถนนเนาะ
อืม
เอาตรงนั้นแหละ
ดึงมาลม
มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับคนที่ อะไรทำดีมาตลอดมันก็ไม่เป็นผลเสียมากมายแต่เราก็รู้ว่ามันยังไงมัน
ครับ
ถึงจังหวะถึงคราวมันต้องครับ
ก็เกิดมันก็เกิดแต่เบา
จะทำอะไรก็ได้
แต่มันเบา
แต่
ขอให้มันหนักเป็นเบาเนาะ
เขาเอาไปให้สี่ตู้ไปถวายเรามันก็เสียสี่ตู้
เหรอ
ตรงเลยตรงตรงเลยแหละ
<laughs> ตู้เบ็ดเนี่ยที่ตู้
สี่ตู้เขาถวายเราสี่ตู้
อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับผมเพิ่งรู้ว่ามันเสียสีมันได้ภาษี
ของเขาก็ ฮะ
แล้วโชคดี จะซ่อมไหนก็ไม่ได้เนาะเวลาไม่เยอะแต่โทรไปร้านมีอย่างเงี้ย
ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับชีวิตคนก็ไม่เป็นไรมันสุดวิสัยของคนตรงนั้นแต่พยายามกำชับว่าทีหลังก็จะให้มันเป็นอีก
ไม่หยุด
ถ้าเป็นอีกคนที่ดูแลชีวิตคนไม่ได้ก็คือคน
สาธุ
อ้ายเจ้า
เจ้าของเนี่ย
อืม
ก็โทรตามแล้วเลยรถจังหวัด
ไม่เขาจะเข้ามา
เหรอ
ฮัลโหลนี่อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านไง หรือบอกกับนี่กันกราบพระอาจารย์พอดีพระอาจารย์เพิ่นแวะมาหา เขามาเล่นหลังบ้านก็ได้ไม่ใช่ก็เขาไปโดนเลยก็ได้จ้า เออเอาถ่ายอยังหันกันจ้า พอดีพี่สาวมาจากหนองบัวแดง
เหรอ
ครับแวะ
ยังบอกว่าซีลท้ายเกียร์ไปแตกโรงเรียนหนองบัวแดงอ่ะนะแล้วก็ จอดแล้วก็ไปซ่อมพอดี พวกคนลูกศิษย์อยู่ที่นั่นเป็น ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุดร
จ้า
เราก็ไปซ่อมอยู่แถว
อันนี้พระอาจารย์จะไปที่จะไปอุดรทีเนี่ย
น้อยนี่จะไปบ้านลูกศิษย์อยู่หน้าค่ายร้อยเอ็ดเนี่ย
กลับมาแล้วใช่ไหมครับ
กลับมาแล้วแล้วก็มาแว่เนี่ยกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วจะกลับแล้วก็เสร็จตอนนี้ก็คือแวะแล้วก็จะกลับวัด
ก็เห็นรถเรามันว่างก็จะเข็นหน้าตู้ก็นี่แหละตู้เนี่ย
เป็นนิมิตหมายที่ดีเดี๋ยวบอสโจเราสิพาไปเฮ็ดบุญ อยู่วัดบุญใหญ่
อืม สาธุสาธุ
สิไปเปลี่ยนหลังคา
ไม่รู้นะตีแรกอ่ะ บอสโจก็ทอนุช สายๆแล้วก็บอกเดี๋ยวธนาคารก็เปิดก่อนเขาก็หิวข้าวแล้วก็ไปซื้อน้ำตก
ครับ
ข้าวเหนียวมา
จ้า
มื้อนั้นก็
ภาพ ยังมีภาพยังมี
ทุเรียนแล้ว <laughs> ซื้อทุเรียนไปเต็ม
เออเห็นอยู่ หลังห้านมือบางมือมากเนาะ
ครับ ครับ
มะม่วงด้วย
ทั้งทุเรียนทั้งบักม่วง
เออ
แพงนะ <laughs>
เอาได้ไปกินอยู่บ้านงานบ้านอุ๋งอิ๋งพอดีมื้อนั้น
บอกอยู่เห็นบอกอยู่
ได้ไปกินอยู่
เอาแล้วไปเล่นโนนค้อมาอะไร
โนนค้อเนี่ยครับ
เนี่ยชัยภูมิเนี่ย
ยังไม่มีคิวชัยภูมิเลยครับ
มี อยู่มันมีอยู่นะ
บ่มี
จัตุรัสนี่นะนี่มีอยู่
เร็วๆนี้ไม่มี
ใกล้ๆบ้านอะไรนะบ้านโนนค้อโนนค้อเหนือโนนค้ออะไรนั่นน่ะเดือนหน้าเนี่ยมั้ง22หรือเท่าไหร่ ดูดิ เห็นไหมน่ะ
คิวงาน